ให้พนักงานได้ปฏิบัติเป็นแนวเดียวกันซึ่งทำแล้วมันจะเกิดความปลอดภัยทำถูกทำต้อง เพราะฉะนั้นหลักสูตรระดับ พนักงานหรือลูกจ้างทั่วไปนั้นหรือลูกจ้างใหม่ก็ดี ที่ท่านจะไปสอนเขานั้น ต้องประกอบด้วยสามหัวข้อนี้หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยคืออุบัติเหตุและก็โรค สอง กฎหมาย ความปลอดภัยที่เกี่ยวข้อง กฎหมายความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องผมก็อยากจะแนะในเรื่องพรบความปลอดภัยสองห้าห้าสี่เนี่ย มันมีเรื่องที่บังคับให้ลูกจ้างต้องทำอยู่หลายอย่าง ถ้าไม่ทำมีบทกำหนดโทษตามกฎหมายนั้นด้วย สอง ก็กฎหมาย อื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรา เลือกเอา เรื่องที่สามก็คือข้อบังคับว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งท่านแยกเป็นสองอย่างอย่างแรกข้อบังคับทั่วไป สองข้อบังคับเกี่ยวกับว่าด้วยความปลอดภัยเฉพาะ เฉพาะเรื่อง นะครับก็เอานั่นแหละมาสอนเขา มาฝึกมาอบมารม นะครับมารมเขาสามเรื่อง คำถามต่อไปตัวนี้ สิ่งที่ต้องสอนประกอบด้วยสิ่งที่สอนประกอบด้วยอะไรบ้างก็อันนี้แหละ จะไปเอาอะไรมาสอนอีกล่ะก็ประกอบด้วยสามเรื่อง นะครับ สี่ ถ้าไม่มีการสอนสาเหตุเพราะอะไร ก็สาเหตุเพราะไปมุ่งแต่ปฐมนิเทศ หนึ่ง ปฐมนิเทศสอง พนักงานเก่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็เพราะไม่ได้วางแผน มันทำได้ผลัดเปลี่ยนกันมานะครับ ผลัดเปลี่ยนกันมาจัดเวรจัดกรรมให้มันถูกต้อง นะครับ ก็ บางคนพนักงานเก่าเนี่ยไม่เคยอบรมเลยทั้งชาติเนี่ย มาร่วมหน่อยก็กิจกรรมห้าสอแค่นั้นแหละนะครับเรื่องอื่นๆก็ไม่ได้มา ผมไปบริษัทดังมาก บางนาตราดมีบริษัทใหญ่อยู่นี่แต่ไปอยู่ที่นครนายกหนีภาษีหนีอะไรก็ไม่รู้สิบแปดปีพนักงานไม่เคยรับการอบรมเลย เข้ามานั่งอบรมเนื้อเต้นเลยสั่นกักๆดีใจหนูดีใจมากค่ะ คำว่าหนูเขานะอายุสี่สิบกว่าแล้ว นะครับ <laughs> คือเข้ามาทำงานก็ยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบนะครับสิบแปดปีก็บวกเข้าไป ไม่มีการสอนเพราะเหตุอะไรทราบขั้นตอนตรงนี้ขั้นตอน ขั้นตอนในการฝึกอบรมนั้น กฎหมายกำหนดไว้สองแนวทาง หนึ่ง บริษัทจัดให้มีการอบรมเองภายใน จัดอบรมเองภายในบริษัท โดยนิมนต์วิทยากรภายนอกอย่างผมนี่ไปก็ได้ หรือ คนของท่าน อบรมกันเอง แต่คนของท่านจะอบรมกันเองนั้นก็ต้องมีคุณสมบัติ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้ว สอนระดับลูกจ้างนั้นมีประสบการณ์หนึ่งปี อย่างน้อย นะครับหนึ่งปี ฝ่ายพัฒนาพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาบุคคลก็สอนได้ ถ้ามีประสบการณ์มีความรู้ในด้านนี้ ท่านจปวิชาชีพทั้งหลาย หน้าที่ของท่านข้อหนึ่งมันมีอยู่แล้ว ทั้งสอนทั้งฝึกอบรม นะครับ มีอยู่แล้วทำได้แต่ ท่านต้องทำงานพวกนี้มาอย่างน้อยหนึ่งปี เฉพาะอันนี้นะครับ เฉพาะลูกจ้าง และก็มาเสริมแบบนี้ เทคนิคทั้งหลายเกี่ยวกับการสอน